เราฝึกมหาสติปัฏฐาน ในมหาสติปัฏฐานเนี่ยกายเวทนาจิต และธรรม ไม่ว่าจะดูจุดไหนสุดท้ายมันจะได้ทั้งสี่เรื่องเนี่ย คือเห็นทั้งรูปนอกรูปใน เห็นความรู้สึกเห็นตัวความปรุงแต่งเห็นตัวจิต แล้วก็เห็นธรรมชาติ มันจะมาจบลงตรงธรรมชาตินี่แหละเพราะว่าในสติรู้ธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการรู้โพชฌงค์รู้อริยสัจสี่รู้ขันธ์ห้า นั้นเมื่อมันจะมาจบลงที่ตัวธรรมชาติเนี่ยคือตัวไตรลักษณ์ ตัวปฏิจจสมุปบาทตัวขันธ์เนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นวิปัสสนาภูมิปาทะคือจุดที่เราต้องเข้าไปเฝ้ามองมัน ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีการ ใส่บางสิ่งบางอย่างให้กับมันด้วย มันไม่ใช่ไปหลุดตามดูเฉยๆนะไม่เฉย นะครับ ต้องใส่มันมันจะมีการ ใส่การพินิจพิเคราะห์โยนิโสมนสิการให้กับมันด้วย นี่คือตัวปัญญานั่นแหละ คือ สติก็มีกรอบมีวิธีการในการดู ถ้าสามารถที่จะ วางระบบแห่งปัญญาได้เร็วนะครับ คือมันไม่ต้องเป็นปัญญาใหญ่ก็ได้ เป็นปัญญารู้เฉพาะจุดที่ถูกวางเพื่อให้เกิดความเข้าใจในเชิงเบื่อหน่ายคลายหลุดเนี่ย คนคนนั้นก็จะสามารถ ได้มรรคได้ผลเร็วขึ้น นั้นแล้วนี่ตัวสติมีบางสิ่งบางอย่างประคองสติ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สตินั้นน่ะมี impact มีผลกระทบในเชิงของการเบื่อหน่ายคลายหลุด เพื่อพ้นจากความทุกข์ของเราทางในวงเล็บทุกข์ทางใจนะนะครับไปได้ อันนั้นจึงขอเชิญชวนให้พวกเราซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในห้องสติสิบสี่แล้วเนี่ยกลับไปดูสามคลิปสุดท้ายของผม ในสติสิบสี่ให้ดีฟังให้สนุก แล้วเราก็จะเข้าใจในกระบวนการในการปฏิบัติธรรมเพื่อการขจัดทุกข์ทางใจ เพราะทุกครั้งที่เกิดทุกข์ทางใจขึ้นไม่ว่าอะไรสติ เราพยายามสติไปจ่อเนี่ยมันจะแค่พอสะเทือนกัน ระหว่างความโกรธกับจิตผู้รู้มันยังไม่หลุด แต่ถ้าหากว่ากำลังของสตินั้นใหญ่หน่อยและมีปัญญามาด้วยเนี่ยนะครับมันจะครอบงำปรากฏการณ์ของความโกรธนั้นได้หรือความทุกข์ในมิติอื่นนั้นได้ แล้วมันก็จะเกิดการปล่อยการวางขึ้น นั้นอยากให้พวกเราไปตามฟังทั้งสามไฟล์นะครับสำหรับคนที่อยู่ในห้องสติสิบสี่แล้ว สามไฟล์ที่ผมจะแคปให้นี่แหละ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ก็ค่อยๆนะครับรอหน่อยว่าห้องนั้นเนื้อหามันเยอะผมไม่ได้มาทั้งหมดหรอกครับ ไม่ได้มาให้ทั้งหมดเพราะว่าผมสอนห้องนี้ไม่เกี่ยวกับสติ แต่เกื้อหนุนกันก็ค่อยๆฟังนะครับเก็บเล็กคิดน้อยแล้วก็ ปฏิบัติไปด้วยแล้วก็สรุปความผมเชื่อว่าที่สุดก็จะเข้าใจเร็วช้าแค่นั้นเอง